ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ขอพาดูรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งกันบ้างนะคะ พูดถึง Fortuner นะคะ ต้องนึกถึง Legender เลย ทุกคนว่าไหม แต่ถ้าให้ Legender ที่หายาก แต่หาได้นะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยค่ะ เป็น Legender สองจุดแปด หลังคา Black Top นะคะทุกคน เดี๋ยวเรานะคะมาดูกันทุกจุดเลย จะแอบบอกว่าคันนี้นะคะประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนมากๆ เดี๋ยวเรานะคะมาดูกันที่กระจังหน้าเลยดีกว่าค่ะ กระจังหน้าจะได้โฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แบบนี้มาให้ ตัดกับรถสีขาวนะคะ มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ เซ็นเซอร์มาให้รอบคัน เขาจะเป็นสีขาวมุกนะคะทุกคน สวยมาก นี่ค่ะ ในส่วนของล้อนะคะ ได้ล้อเดิมศูนย์ค่ะ เป็นล้ออลลอยสลับทูโทนนั่นเองค่ะ พร้อมยางคุณภาพดีนะคะ ปีใหม่เลยนะคะ คันนี้รถปี ยี่สิบเอ็ด ยางปี ยี่สิบสาม นะคะ เป็นยางดันลอปคุณภาพดีนะคะ จัดไว้ให้แล้วค่ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่ปลายกระจกนะคะ และที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับกล้องนะคะ ทำให้ทุกคนนะคะ ได้แบบขับรถกันแบบเห็นกันรอบคันเลยว่ารถฉันอยู่ตรงไหนนะคะ จอดแบบใด <laughs> ได้ถอยดูแลกันง่ายๆนะคะ นี่มือจับนะคะ เป็นมือจับโครเมียมนะคะ และนี่คือความสวยของเขานะ ด้านบนก็จะเป็นหลังคา Black Top มาให้นะคะ เดินลายเส้นโครเมียมให้ด้วย ด้านหลังนะคะ เซ็นเซอร์ให้อีก ห้า ตำแหน่ง กล้องหลังนะคะ และ ประตูท้ายนะคะ สามารถใช้แบบ Kick Activate นะคะ คือใช้ขาแตะ เอาปลายเท้านะคะ แตะใต้เซ็นเซอร์ตรงนั้นได้เลยนะคะ จะทำให้แบบว่าเปิดใช้งานกันแบบง่ายๆเนาะทุกคนนะคะ อะไรที่สะดวกนะคะ Fortuner เขาทำไม่ได้เลยทุกคน Legender สองจุดแปด คันนี้นะคะ มาดูภายในห้องสัมภาระกันค่ะ และนี่คือบรรยากาศนะคะ ด้านหลังเนาะ วางของได้กำลังดี เบาะพับแขวนได้ตามสไตล์ของ Fortuner เลยนะคะ บรรยากาศภายในให้ดูกันว่าช่องแอร์คือเยอะมากทุกคน คือเย็นฉ่ำทั้งคันนะคะ และยังมีในส่วนของไฟด้านหลังให้ เพื่อนๆอยากดูน็อตใช่ไหม น็อตเดิมๆ ตะเข็บเดิม เม็ดอาร์คเดิมค่ะ และนี่รถคุณภาพที่พลอยคัดมาให้นะคะ รับประกันแบบนี้ทุกคัน นี่ค่ะ ข้อมูลการใช้งานนะคะ Activate นะคะ ให้ดูกันหน่อยทุกคน เอาล่ะนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะพลอยอาจจะถ่ายคลิปอยู่นะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนนะคะ ได้ดูบรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ มาดูกัน ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ แถวสอง แถวสาม เป็นยังไง นี่เลยจ้า จะเป็นโทนดำแดงนะคะทุกคน โทนดำแดงก็จะเป็นเอกลักษณ์เลยนะคะ ที่ทำให้รถนะคะได้ความสปอร์ต และนี่คือที่พักแขนค่ะ พร้อมที่วางแก้วดีไซน์เก๋ๆ ปรับแรงลมทิศทางอุณหภูมิได้ตรงกลางตรงนี้เลยนะคะ ช่องเสียบสาย ยู เอส บี นะคะสองช่องตรงนี้นะคะ ก็มีปลั๊ก นี่ค่ะ ก็คือแบบเหมือนไฟบ้านอะทุกคนเห็นไหม ใช้แบบ ได้สะดวกกันเลยทีเดียวค่ะ มาขึ้นรถกันเลยดีกว่า สำหรับคันนี้นะคะก็ได้ชุดเบาะนะคะ ชุดเดียวกันลายเดียวกันทรงสปอร์ตนะคะ เบาะคู่หน้าก็จะปรับไฟฟ้าได้ เป็น Legender ซะอย่างนะคะทำได้ตั้งหลายอย่างให้ทุกคนได้แบบ สะดวกสบายนะคะ ทุกการขับขี่เลยนะคะ มาขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคนะคะ มานะคะ ปรับเบาะให้สบายๆ เหยียบเบรกค่ะ กดปุ่ม Push Start นี่เลยนะคะ ปรับแอร์กันหน่อยทุกคน เชื่อไหมพอละลายแล้วตอนนี้ <laughs> กระจกปรับพับไฟฟ้าค่ะ ลำโพงเครื่องเสียง เจ บี แอล ค่ะ ได้พวงมาลัย Multi Function Cruise Control นะคะ แจ้งเตือนการออกนอกเลนนะคะ Paddle Shift มาให้ แอร์เย็นมาก ทุกคนครับ นี่ค่ะ ได้ในส่วนของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแบบคมชัดกันไปเลยนะจ๊ะ ก็รองรับทุกอย่างได้หมดเลยนะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ นะ ช่องเสียบสาย ยู เอส บี ตรงนี้อีกตัวนะคะ กุญแจ Smart Keyless ค่ะ Air Digital ค่ะ แล้วก็ Wireless Charge อยู่ตรงนี้นะคะ คอนโซลตกแต่งลายไม้ด้วยนะคะ กระจกมองหลังนะคะ ตัดแสงรบกวนออโต้ด้วยนะคะ ไฟด้านบน แอล อี ดี นะคะ และนี่ก็คือสไลด์เปิดปิดดูกระจกได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ และคันนี้ราคาพิเศษเพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นจ้านะคะ เป็นอีกหนึ่งคันประหยัดกว่าคุ้มกว่านะคะ เครดิตดีเรามีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยค่ะ ผ่อนกันสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ อยากได้คันนี้สนใจได้เลยค่ะ